เอาละฮะ วันนี้จะพาทุกท่านไปทำสัตว์เลี้ยง Tier5 กันดีกว่า เพื่อไม่เสียเวลา ไปลุย
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know.
ขั้นแรกเลยนะครับ ไปเปิดพูดดำไปที่ quest แนะนำนะ เราจะเห็น quest เลยชื่อว่า quest สัตว์เลี้ยงเหตุผลที่มีปากเสียงรับมา พอเรารับ quest เสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่ต้นไม้แห่งปัญญานะ แล้วก็มาคุยกับนกฮูกมาคุยให้เสร็จแล้วก็รับ quest ต่อเลย หลังจากที่เราคุยกับนกฮูกเสร็จแล้วนะฮะนกฮูกมันให้เราไปทำ quest ต่อนะก็คือ มันจะให้เราไปให้อาหารกริฟฟอนแล้วเราก็ฆ่ามันไปรีบไปจัดการเสร็จเลย
Half a million for the taking trips from here to so if you ain't got no money, take your ass home.
หลังจากที่เราจัดการกับกริฟฟอนเสร็จแล้วนะฮะเราก็มาส่ง quest เลย เมื่อเราส่ง quest เสร็จปุ๊บอ่ะฮะเราก็จะได้เห็นไอคอนนะฮะว่าเราสามารถกดไปที่ฝึกสัตว์เลี้ยงรุ่นที่ 5 ได้แล้ว โดยการที่เราจะทำสัตว์เลี้ยง Tier5 นะฮะเราจะเป็นต้องใช้ขนนกแห่งราชา โอเค วัตถุดิบในการทำนะฮะไม่ยากเลยง่ายๆเลย อันดับแรกเลยสะเก็ดแห่งเวทมนต์40 น้ำยาแห่งการเติบโต 10 ขนนกระดับสูง 800 อัน โดยวิธีการทำขนนกแห่งราชานะครับ ให้เรากดที่ L นะ พอกดเสร็จปุ๊บ ให้เราไปใส่ในช่องแปรธาตุอย่างง่ายได้เลย คือใครต้องใส่นะว่าน้ำยาแห่งการเติบโต 10 อันเนี่ยหาซื้อจากไหนนะ เราสามารถซื้อได้ที่ร้านค้ากิลโอมูลตามเมืองทั่วไปได้เลย พิมพ์ค้นหานะ แล้วพิมพ์คำว่าโอมูลแล้วก็ไปหาที่ผู้จัดการกิลโอมูลเดี๋ยวก็เจอ มา หลังจากที่เราได้ขนนกแห่งราชานะ เรามาเริ่มทำสัตว์เลี้ยง Tier5 กันเลยดีกว่า โดยการที่เราจะทำสัตว์เลี้ยง Tier5 นั้นนะฮะ เราจำเป็นต้องใช้สัตว์เลี้ยง tier 4ในการอัปเกรดมัน สิ่งที่เราจะได้นะครับ หลังจากการอัปเกรดสัตว์เลี้ยง Tier5 นะฮะ อันดับแรกเลย คือ skill พื้นฐานของมันก็คือ skill อันที่ 1 อันแรกเลย มันจะได้บวกไปอีก1เลเวล โดยอีก skill หนึ่งนะสำหรับสัตว์เลี้ยง Tier5 นะ เราจะได้เป็นผู้นำฝูงของพวกเรา โดย skill เนี่ยเป็น skill buff หมู่นะ ถ้าเรามี 1 ตัวเนี่ย ตัวอื่นก็จะมีด้วย คือ skill เนี่ยมันจะสามารถลดเวลา cooldown ในการเก็บขยะของสัตว์เลี้ยงทั้งหมด 15% หรือก็คือสัตว์เลี้ยงทุกตัวจะเก็บขยะเร็วขึ้นอีก 15%ประมาณนี้ เพราะงั้นเนี่ยสัตว์เลี้ยง Tier5 เนี่ยทำตัวเดียวก็พอ หรือว่าใครเนี่ยอยากได้หลายๆตัวก็ทำได้เหมือนกันนะ เราก็จะได้ buff skill เป็น skill ช่องแรกอะได้ไปอีกหนึ่งเลเวล แต่ผมแนะนำว่าทำตัวเดียวพอแล้วมันเปลืองเงิน เพราะว่าตัวหนึ่งก็โอ้ยเอาหลายตังค์อยู่นะ ตัวละ 600M เลยนะ เรียบร้อยนะสำหรับสัตว์เลี้ยง Tier5 คลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากไว้แล้วกด sub เพื่อด้วยจ้ามาเร็วไปเร็ว ไม่เป็นไร โชคดีทุกท่าน บ๊ายบายบ๊ายบายอีกแล้ว
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet.